สวัสดีครับผม Tanum Channel ครับผมเนาะอ่ะ วันนี้นะครับไม่เสียเวลาเนาะ วันนี้จะมาพูดถึงบอร์ดผสมไฟนะครับ อีกแล้วในเจ้าปัญหาเนี่ย ที่ผมคาใจมาตลอดเลยนะครับ กับวันนี้นะ อ่าตัวนี้นะครับเป็น เอ่อ Boost MPPT นะครับตัวนี้นะ นี่นะครับเป็น Boost MPPT นะเพราะว่า เอ่อคลิปแรกๆนะครับ ที่ผมรีวิวเอาไว้นะครับผมเนาะแล้วก็เก็บใส่กล่องนะครับ ยังใช้งานไม่ จริงจังนะครับ ทีนี้นะครับก็เลยอุปกรณ์มันก็มาครบแล้วนะบอร์ดไฮโวลต์ก็มีแล้วบอร์ดผสมไฟมีแล้ว แล้วก็ นะครับอุปกรณ์ของมันก็มีครบแล้วนะครับ ก็เลย เอามาต่อลองดูนะครับ พอต่อปุ๊บนะครับ ไม่ยอมบูตนะครับตัวนี้เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าผมเก็บไว้นานหรือเปล่า หรืออาจจะเป็นเพราะตัวอุปกรณ์มันมีปัญหาหรือเปล่านะ เพิ่งส่งเคลมมานะครับ ตัวนี้อ่าไปซ่อมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเนาะเจ้าของเขาก็ดีนะ นะครับ เจ้าของเขาก็ดีนะครับเขาก็ไม่คิดตังอะไรผมนะ อ่าเดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะบูตขึ้นไหมนะ เพราะว่าตอนแรกที่ต่อดูนะครับ มันบูตไม่ขึ้นนะบูตยังไงก็บูตไม่ขึ้นนะครับเนาะอันนี้คือส่งเคลมมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แผงอะมอร์ฟัตนะครับ แผงอะมอร์ฟัตกับแผง โมโนฮาฟเซลนะครับผมเนาะซึ่งแผงอะมอร์ฟัตนะครับ ผมจะ เอ่อเป็นสอง string นะอ่ะเดี๋ยวมาดู ตัวไหนก่อนเอ่ยอ่ะเดี๋ยวดูให้ดูแผง เอ่อโมโนก่อนละกันนะครับ ต่ออนุกรมนะห้าแผงนะครับห้าแผงนะครับห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับเนาะก็มีแผงหนึ่งนะครับห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ ผมก็เลย อนุกรมเข้าไปเลยนะครับ มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะอ่ะ เดี๋ยวเปิดตัว ตัวนี้นะครับ จะเป็นเบรกเกอร์ตัวนี้ นะเดี๋ยวจะลองเปิดเข้าตัว Boost MPPT ก่อนนะนี่นะครับ ว่า แรงดันมันจะมาเท่าไหร่นะ แล้วก็เวลามัน boost ออกมันจะ boost ออกเท่าไหร่นะครับ อ่ะเปิดครับ อ่าไฟติดนะ นี่นะครับ boost อยู่นะกำลัง boost อยู่นะครับ ไฟกระพริบนะครับ ตรงการ์ดนะ เห็นหรือเปล่านี่นะครับ อ่า นะครับ Boost MPPT นะครับ เริ่มทำงานนะครับ ผมเนาะ อืมเริ่มทำงาน อ่า เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะ ว่า เอ่อ แรงดันนะครับ แรงดันเป็นโวลต์ลอยนะ แรงดันมาจากแผงเท่าไหร่นะ เป็นแผงเอ่อ half cell ก่อนนะห้าแผงนะครับ นี่ละกันนะครับ อ่ามาอยู่สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับนี่นะครับสองร้อยยี่สิบเจ็ดโวลต์นะ นี่นะครับ สองร้อยยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับผมนี่นะ นี่นะครับผม อ่า อ่านะครับ พอผ่าน boost ผ่าน boost เข้า boost แล้วนะครับ เข้า boost แล้ว ให้มัน boost ออกมานะครับ ว่ามันจะได้ แรงดันที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อให้แรงดันมันเยอะกว่าตัว แรงดันมันเยอะกว่าตัวแผงอะมอร์ฟัดนะอ่ะมัน boost ออกมาแล้วครับ นี่นะครับได้ร้อยสามร้อยกว่าเลยนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับ นี่ครับไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ สามร้อยห้าสิบ สามร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงนะ ประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับ อ่านี่นะครับ ผมไม่ชัวร์ว่ามันเป็นอะไรหรือเปล่านะมันวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับนี่นะครับ สามร้อยหกสิบ ประมาณนี้นะครับผมเนาะ อ่ะ นะครับพอ พอแรงดันมาจาก Boost MPPT นะครับมาเข้าบอร์ดผสมไฟนะครับ ไอ้บอร์ดเจ้าปัญหาผมนี่นะครับนี่นะครับ ทีนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดตัว แผงอะมอร์ฟัด เข้ามาผสมเข้ามา อีกลายหนึ่งนะครับนี่นะครับจะเป็นตัวนี้เส้นนี้นะครับ อ่ะ ลองรันดูครับ อ่าเดี๋ยวมาวัดดูนะครับว่า แผงอะมอร์ฟัดนะครับแรงดันมันจะมาเท่าไหร่นะ อ่าแผงอะมอร์ฟัดมาสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ สามร้อยห้าสิบ ห้าสิบเอ็ดโวลต์นะครับนี่นะครับ นี่นะเห็นไหมอ่านี่นะครับ อ่า อ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับประเด็นสำคัญเลยนะครับ มาดูฝั่งขาออกตรงนี้นะครับนี่ครับ อืมให้ดู ชัดเลยนะครับ อ่านี่นะครับ ฝั่งออกของบอร์ดรวมไฟนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะดึงตัวไหนนะครับมันระหว่าง ดึงมันจะดึงแผง โมโนฮาฟเซลที่ผ่าน boost MPPT กับตัวแผงอะมอร์ฟัดนะครับมาดูกันนะครับว่ามันจะดึงตัวไหนนะ อ่า อ่านี่นะครับผมมันดึงตัว มาจาก boost MPPT นะครับมันดึงตัว แผง mono half cell นะครับเพราะว่าแรงดันมันเยอะกว่านะครับนี่นะครับ อ่าเห็นไหมนี่นะครับ มันดึงจากแผง mono half cell นะครับที่ผ่าน boost MPPT นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นแล้วนะครับตัวแผงอะมอร์ฟัดนะครับตัวลายที่สองตัวนี้นะครับ นะครับมันจะเป็นตัวสำรองนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ต่อไฟบ้านเข้านะครับผมเนาะต่อเข้า บอร์ดอินเวอร์เตอร์นะนะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะต่อเข้า บอร์ดอินเวอร์เตอร์ให้ดูนะครับว่า แรงดันมันจะตกไหมนะครับมันจะดึงจากแผงอะมอร์ฟัดไปช่วยไหมนะครับผมเนาะ อ่ะคอยติดตามกันนะครับผมอ่าโอเคครับ